อืม ค่ะพี่น้อง สองข้างทางก็เป็นถนนสายโรแมนติกค่ะ โอ้ยบ้านหลังนี้คืองามแท้ ป๊าด ปาดปาดปาด บ้านเป็นวิลล่าอยู่กลางดงกลางป่า ค่ะพี่น้องค่ะ วิลล่าอยู่กลางป่าค่ะพี่น้อง นี่เข้าเขตฟอร์ตแซมแล้วพี่น้องค่ะ เข้าเขตฟอร์ตแซมแล้ว อือฮึ จากนี้กว่าสิฮอดบ้านเฮาก็พุ่นละเด้อค่ะ สี่สิบห้านาทีได้อยู่ดอกค่ะพี่น้อง อือฮึ โอ้ บ้านหลังนี้เลยเนาะที่เฮากายไปที่เฮาว่างามน่ะ แม่นอีหลีเด้ อือฮึ สามสิบพี่น้องแมว สามสิบ อู้ เป็นตาฮักขนาด เป็นตาฮัก ตาฮัก น่ารักดีค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เป็นเมืองที่น่ารักดี สวยงาม สวยหรูดูดีตามท้องเรื่องเลยค่ะพี่น้องค่ะ บ้านหลังนี้มีประตูอันปิดคันไดขึ้นเฮือน เอ้ย คือคักแท้ อืม งดงามค่ะ งดงามตามท้องเรื่อง สวยหรูดูดีไปอีกแบบหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ดีกว่าบ่ได้ไปเที่ยวนะ ความหมายว่านะคะพี่น้อง เพิ่นพาไปไสก็ดีเบิดเด้ออดว่า อันออดวานวานว่านะพี่น้องค่ะ เพิ่นพาไปไสดีเบิด เพราะว่าดีกว่า ดีกว่านั่งเฝ้าบ้านค่ะพี่น้องค่ะ อือฮึ ร้านพิซซ่าออยชิเดียว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ หาก็เคยได้ยินล่ะร้านพิซซ่าชื่อร้านออยชิเดคือร้านดอก ดอกกล้วยไม้ พิซซ่ากล้วยไม้พะนะ ว้าว อุ้ย เข้าท่า อือหือ อ๋อ จังหวัดนี้เป็นจังหวัดฟอร์ตแซมนะคะพี่น้องค่ะ เป็นอีกโซนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งที่เราเข้ามาค่ะพี่น้อง เข้ามาจากทางโซนหลังบ้านค่ะ หลัง หลัง ด้านหลังค่ะ อือฮึ งามได้อีกแบบค่ะพี่น้องค่ะ งามได้อีกแบบหนึ่ง สวยได้อีกแบบหนึ่ง โอ้ สวยหรูดูดี ตามสไตล์ค่ะพี่น้อง สวยหรูดูดีตามสไตล์ Orthwanwaan ค่ะพี่น้องค่ะ แต่เมื่อกี้นี้อยู่ในป่าบัดนี้เข้าในเมืองพี่น้องเอ้ยจะแม่นคักค่อย ค่ะพี่น้องคะ อันถนนเส้นสายที่พวกเขาอันเคยไปกันนะคะ เพิ่นปิดค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นปิด พอเพิ่นปิดแล้วแล้วเราก็เลยต้องได้ขับผ่านจังหวัดฟอร์ตแซม ก็คือผ่านในตัวจังหวัดเลยนะคะพี่น้อง ผ่านในตัวจังหวัดเลย อันบ้านเรือนเพิ่นก็จะแบบเอ่อแออัดกันจักหน้อยหนึ่งประมาณนั้นค่ะ อือฮึ เมื่อกี้นี้ก็เป็นโซนหนึ่งของจังหวัดฟอร์ตแซมนะคะ อ่า บัดนี้ก็จะเข้าในตัวจังหวัดแล้วค่ะพี่น้อง เข้าในตัวจังหวัดเลยบัดนี้ อือฮึ เบิ่งไปแท้เฮาพี่น้อง เบิ่งไป อือ ถนเลนกว้างๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ เลนกว้างอยู่เดะ ถ้าเลนกว้างๆจั่งซี้มีความรู้สึกว่าปลอดภัยค่ะพี่น้อง เพิ่นจำกัดจำกัดความเร็วก็แค่เจ็ดสิบค่ะ เพราะว่า ถึงเลนจะกว้างแต่เพิ่นจำกัดความเร็ว เพราะว่า อ่า ข้างหน้านี่จะเข้าในตัวเมืองค่ะ จังว่า ในตัวเมือง ถ้าคนออกมาจากตัวเมืองก็กิบก๊าซแม่นบ่คะพี่น้อง เหยียบๆนะ อ่า มิดคันเร่งบ่ภาษาบ้านเราว่าจั่งใดคะ อันขับไวๆนั่นแหมว่าจั่งใดอะ อือฮึ ค่ะพี่น้อง ค่ะสวยหรูดูดีตามสไตล์ค่ะพี่น้องค่ะ งดงามไปได้อีกแบบหนึ่งค่ะพี่น้อง อือฮึ ดีก็บ่เคยเห็น ขนาดเราดันวานถนนเส้นนี้ยังหากะมาค่ะพี่น้องค่ะ ยังหากะมา ค่ะพี่น้อง บ้านเมืองนี้ก็มีไฟแดงคือกันนะอย่าว่าไป บ้านเมืองนี้ก็มีไฟแดงคือกันค่ะพี่น้องค่ะ รถคันใหญ่ๆคันงามๆจอดข้างทางวันนี้บื้ย มันค่อยๆก็ย้านเด้ย้านเพิ่นเฉี่ยวรถข้อยแหม อือฮึ ย้านเพิ่นเฉี่ยว เพิ่นเฉี่ยวมาไผจะรับผิดชอบล่ะเนาะพี่น้องเนาะ อือฮึ แม่นบ่คะ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะพี่น้องค่ะ ก็รู้สึกว่าจะเงียบๆ คนส่วนมากเพิ่นก็จะไปเที่ยวต่างถิ่น ต่างอำเภอ ต่างจังหวัด หรือบ่ซั้นก็ไปเยี่ยมญาติค่ะพี่น้อง ส่วนมากเป็นจั่งซั้นค่ะ สามสิบเด้อพี่น้อง บ่ซั้นเพิ่นถ่ายรูปแพงเด้อ อย่าว่าบ่บอก อันนี้ในเมืองค่ะพี่น้องค่ะ ในตัวเมือง Löwen Apotheke เพิ่นว่า Löwen Apotheke ในตัวเมืองเลยค่ะพี่น้องค่ะ ในตัวเมืองเลยค่ะ ไฟแดงพะนะว่า Oops.